สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นความรักคนโสดนะคะ จะเป็นคลิป random นะคะ ก็มาดูกันว่าความรักของคุณคนโสดเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใน ช่วงที่คุณเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ความรักคนโสดนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามา ชมคลิปนี้นะคะ คุณได้มาเจอคลิปนี้นะคะ ขอบอกเรื่องราวความรักของคุณหน่อยนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร Seven of Swords ค่ะ Eight of Cups Two of Cups ความรักของคุณคนโสดคุณจะได้เจอความรักแล้วนะ คุณจะได้เจอความรักแล้วนะคะ คนโสด อีกใบนึง ว้าว มีความเป็นไปได้นะคะว่า คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะ นะ คุณจะได้เจอ ความรักแล้วนะคะ ขึ้นสองถ้วยนะคะ คนที่จะเข้ามาทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้ ตัวคุณเองนะคะ อาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรในเรื่องความรักความสัมพันธ์แล้วนะ แล้วก็คุณรู้สึกไม่ไว้ใจความสัมพันธ์ใดๆที่เข้ามาเลยนะคะ คุณอาจจะกลัวนะคะ การถูกทำร้ายหรือว่าการถูกทอดทิ้งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ แต่แน่นอนนะ คุณมีโอกาสได้เจอความรักครั้งใหม่นะคะ คนที่จะเข้ามา support คุณ คนที่จะเข้ามา ทุ่มเทให้กับคุณในความรักครั้งนี้นะคะ มีพลังงานของคู่แท้ขึ้นมาด้วยนะคะ ทั้ง The World แล้วก็ Two of Cups ค่ะ Eight of Swords สี่ดาบ แปดไม้นะคะ Temperance คนโสดนะคะ ถ้าคุณมีความสัมพันธ์เก่าๆ ก็มีพลังงานของคนเก่าขึ้นมานะคะ นะ ที่เห็นเด่นชัดนะคะ คนที่เคยหันหลังให้กับคุณไป คนที่ พักเบรกความสัมพันธ์กับคุณไป หรือว่าห่างหายจากคุณไปนะคะ เขาจะ ติดต่อนะคะ จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะเขารู้สึกเสียดายความสัมพันธ์นี้ค่ะ อยากจะกลับมาสานต่อนะคะ ความสัมพันธ์นี้ ซึ่งอาจจะสร้างความอึดอัดใจให้กับคุณได้นะคะ คนโสดมีคนเก่านะคะ มีโอกาสนะที่คนคนนี้ เขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะ นกมองว่า ตัวคุณเองอะค่ะ อาจจะมีความสับสนอึดอัดใจลังเลใจนะคะว่าจะให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ดีไหมนะคะ นะ สำหรับคนที่เคยทำร้ายจิตใจคุณนะคะหรือเคยแบบ ถ้าเคยเป็นรักสามเศร้าอ่ะนกมองว่าตัวคุณเองอ่ะ น่าจะไม่เอาแล้วนะ ความสัมพันธ์เนี้ยแต่ถ้ายังเป็นแบบ ไม่ได้เกี่ยวกับรักสามเศร้าหรือเขาไม่เคยทำร้ายคุณเขาแค่อาจจะหายไปหรือไม่ได้สานต่อความสัมพันธ์นี้ มีโอกาสสูงนะคะที่คุณจะกลับเข้าไปในความสัมพันธ์นี้เช่นกันนะเพราะคุณก็ยังรักเขาอยู่นั่นเองนะ ขอดูความรักของคนโสด นะคะจะเป็นยังไงคะ เก้าดาบนะคะ สองไม้ค่ะ The Lover ค่ะโอ้ไพ่ขึ้นมา เนื้อคู่ของคุณนะคะความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะ แน่นอนนะคะมีโอกาสสูงว่าจะเป็นคนเก่าๆนะคะที่มีการแบบ เลิกรากันไปแล้วนะคะในความสัมพันธ์นะ เขาจะกลับเข้ามานะคะ เพื่อที่จะกลับมาสานต่อในความสัมพันธ์นี้ค่ะ อย่างที่นกบอกไปนะว่าถ้าเป็นรักซ้อนรักสามเศร้านกมองว่าคุณจะไม่ต้องการความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของระยะทางอุปสรรคอย่างอื่นนะคุณมีโอกาสนะคะที่จะยัง กลับเข้าไปในความสัมพันธ์นี้นะคะเหมือนตัวเขาเองก็อาจจะเคลียร์นะคะ เคลียร์ปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเขาได้แล้วนะคะเขาก็กลับมานะ ขอดูนะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคน ต่างถิ่นแดนไกลได้นะคะคนที่เจอกันผ่านออนไลน์ได้นะ พลังงานของคนใหม่ไม่เด่นชัดนะคะสำหรับ EP นี้นะ จะเป็นแบบ ความสัมพันธ์ที่เคยคุยกันแล้วมากกว่านะคะที่เด่นชัดขึ้นมานะ นกมองว่าถ้าก่อนหน้านี้คนคนนี้ทำร้ายคุณหนักมากๆคุณน่าจะ กลับมาเซฟตัวเองนะคะเหมือนคุณ กลับมารักตัวเองนะคะปกป้องตัวเองนะแล้วก็ เหมือนคุณเข้าใจความสัมพันธ์นี้แล้วแหละนะคะว่าถ้าคุณให้โอกาสเขานะคะ มันอาจจะไม่ชัดเจนอีกหรือว่าคุณอาจจะถูกทำร้ายนะคะแทงข้างหลังอีกก็ได้นะสำหรับคนที่เขาเคยคบซ้อนหรือทำร้ายจิตใจคุณนะคะนกมองว่าตัวคุณจะ ไม่รับคนนี้นะ ทีนี้ในไพ่อยากจะบอกเพื่อนๆว่าถ้าเกิด อุปสรรคหรือสิ่งที่ผ่านมาในความสัมพันธ์นะคะมันไม่หนักหนาหรือคุณยังมีโอกาสให้อภัยเขาได้นะ คุณยังพอที่จะให้โอกาสเขาได้หรือยังรักเขาอยู่เนี่ย ก็ได้นะคะนะ อยู่ที่ตัวคุณเพราะอย่างที่นกบอกไปว่าในบางกรณีอ่ะ มันไม่ได้หนักหนาสาหัสซึ่ง ก็ให้อภัยกันได้นะมันไม่ได้ทำร้ายจิตใจกันแบบ ในเรื่องของรักซ้อนอะไรอย่างเงี้ย ในบางท่านบางคนก็ยังรักยังแคร์ยังให้โอกาสกันได้นะเพราะว่าอุปสรรค แต่ละในความสัมพันธ์จะไม่เหมือนกันนะคะบางคนก็เป็นรักซ้อนบางคนก็เป็นสถานการณ์นะคะ อุปสรรคในเรื่องของระยะทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ตรงกัน แต่คนคนนี้นะคะ เขาจะกลับเข้ามานะกลับเข้ามาแล้วดีไหมเนาะ ห้าไม้นะคะ Queen of Wands คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะชาวราศีกันชาวราศีเมถุน กลับมาแล้วโอเคไหมคะ Two of Swords ไหนชื่อกระถา เขาน่าจะพยายามในความสัมพันธ์นี้มากขึ้นนะ ค่อนข้างที่จะพยายาม ในความสัมพันธ์นี้แล้วก็ทำงานหนักมากขึ้นในความสัมพันธ์นี้เพื่อให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาไปต่อได้นะคะนะ แล้วก็สำหรับคนที่อยู่ห่างไกลกันก็อาจจะมีการเดินทางมาพบมาเจอกันด้วยนะคะ นะเขามีการวางแผนแล้วนะคะ สองดาบเป็นเด็กถือถ้วยนะคะก่อนหน้านี้ถ้าคนคนนี้เขา ไม่ชัดเจนกับเรานะ มองว่าตัวเขาเองอะค่ะ เขากลับมาครั้งนี้รู้สึกว่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นจริงจังมากขึ้นนะคะขึ้นไพ่สี่ไม้นะคะไพ่ของการกลับมาคืนดีในรูปแบบที่จริงจังและชัดเจนนะคะนกมองว่าอย่างนั้น The Emperor นะคะชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะเจ้าของธุรกิจหรือว่าเป็นนักการเมืองก็ได้หรือทำงานเกี่ยวกับราชการก็ได้นะคะ นะคนคนนี้การกลับมาครั้งนี้ของเขาค่อนข้างจริงจังแล้วก็ชัดเจนกับคุณมากๆนะ เขาจะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆกับความสัมพันธ์นี้อีกแล้วนะคะกับอุปสรรคที่เกิดขึ้นอีกแล้วนะ นกมองว่าอย่างนั้นนะคะมีชาวธาตุน้ำด้วยนะกรกฎพิจิกมีนนะคะคนที่เด็กกว่าคุณนะ นั่นแหละแต่ละ อุปสรรคความสัมพันธ์นะคะ ปัญหาไม่เหมือนกัน ถ้า คุณให้อภัยเขาได้นะคะ ก็ไปต่อได้แล้วจะไปในทิศทางที่ดีด้วยนะคะ เดี๋ยวขอดูนะคะ แนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ เพราะว่าพลังงานไม่โดดเด่นในคนใหม่นะ EP เนี้ยคนโสด น่าจะเหมาะกับคนที่มีคนเก่าอะค่ะ The Tower เห็นไหมขึ้นมาตอกย้ำนะคะ ขึ้นมาตอกย้ำ ว่าเป็นความสัมพันธ์เก่าๆมากกว่านะคะ King of Swords นี่คุณและเขานะคะ เกิดมาเพื่อคู่กันนะคะไพ่คู่ขึ้นมาอีกนะคะ The Moon The Sun โอเค แนวโน้มความสัมพันธ์ก็คือว่า The Tower นะไพ่บอกว่า ถ้าคุณ อยากจะเริ่มต้นใหม่ความสัมพันธ์นี้ก็คือจบทุกอย่างนะคะในอดีตไปนะเริ่มต้นกันใหม่นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะแล้วก็ชัดเจนนะคะ The Moon ก่อนหน้านี้ถ้าคลุมเครือไม่ชัดเจนหรือว่าคุณรู้สึกไม่สบายใจหรือกังวลใจในความสัมพันธ์นี้โอเคนะคะการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ The Sun นะคือความสุขสมหวังที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะแต่นั่นแหละเคลียร์พลังงานเก่าๆไปซะนะเริ่มต้นใหม่นะคะ สิ่งไหนที่จบไปแล้วก็ จบไปเนาะไม่ต้องไปรื้อฟื้นนะคะนะ ประมาณนั้น นกมองว่า ความสัมพันธ์นี้ค่ะนะแนวโน้มก็คือ8เหรียญเนี่ย มีความจริงจังมากขึ้นตั้งใจนะในความสัมพันธ์นี้ความสม่ำเสมอ นะแล้วก็ ความสม่ำเสมอความต่อเนื่องนะคะ และตั้งใจความสัมพันธ์นี้สามารถสานต่อได้อยู่แล้วนะคะ นกมองว่าอย่างนั้นแล้วเหมือนเขาจะตั้งใจมากขึ้นจริงจังในความสัมพันธ์นี้มากขึ้นจะทำให้ความสัมพันธ์นี้ดีมากขึ้นนะคะ นะสำหรับ เพื่อนๆนะคะที่ยังให้อภัยคนคนนี้ได้นกมองว่าก็ไปต่อได้เช่นกันนะคะ นกขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะทุกการรับชมรับฟังทุกการสนับสนุนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ